อยากผิวใสให้กิน แปด สิ่งนี้ครับ อันที่หนึ่งนะรู้กันเลยส้ม ส้มเนี่ยมันมีวิตามินซีสูงอยู่แล้ว เรารู้อยู่แล้วว่าส้มหนึ่งผลใหญ่ๆเนี่ยมีวิตามินซีประมาณ เจ็ดสิบ มิลลิกรัม วันหนึ่งเราต้องการแค่ หกสิบ โอ้โหหนึ่งผลได้ตั้ง เจ็ดสิบ ก็คือเราไม่ขาดแน่นอนนะครับ การที่เราจะขาดวิตามินซีแค่ส้มวันละลูกเนี่ยไม่ขาดแน่นอน แต่ถ้าจะกินวิตามินซีจาก หกสิบ กระโดดขึ้นไปเป็น ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน มิลลิกรัม โห มันเยอะมากเลยนะ มันต้องกินส้มน่าจะเกิน สิบ ลูกขึ้นไปถึงจะได้ขนาดนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราอาจจะได้น้ำตาล เพราะว่าส้มหนึ่งลูกก็มีน้ำตาลอยู่ประมาณ สาม ช้อนชา เราไม่อยากได้น้ำตาลเนาะ ผมจึงแนะนำอีก เจ็ด สิ่งที่เหลือนะครับ อันแรกคือส้มนะ อันที่สองคือพริกหยวก จะเป็นสีแดงหรือสีเขียวก็ได้นะครับ มีวิตามินซีเหมือนกันนะครับ ข้อที่สามคือบรอกโคลี ถ้าไม่ชอบให้มันแข็งๆก็เอาไปต้มสักหน่อยนะครับ สี่คือแคนตาลูป ห้าคือกีวีนะหกคือองุ่น แต่องุ่นก็มีน้ำตาลเนาะ ก็กินประมาณหนึ่งแล้วกัน หนึ่งเสิร์ฟก็ประมาณหนึ่งถ้วยเล็กๆนะ กินเยอะก็น้ำตาลเกินนะครับ เจ็ดคือกลุ่มของเบอร์รี่ต่างๆ เช่นบลูเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ ง่ายสุดในประเทศไทยคือสตรอเบอรี่ แต่สตรอเบอรี่บ้านเราก็พยายามทานเป็นออร์แกนิกนะ อันไหนที่มีความเสี่ยงว่าจะมีสารเคมีเยอะนะครับ ก็ระวังกันนิดหนึ่งครับแปดคือมะเขือเทศ มะเขือเทศนี่ง่ายมากเลยนะครับ เพราะว่ามะเขือเทศเป็นผักที่แบบหาง่ายมาก ก็แถมเวลาล้างให้สะอาดก็ง่ายด้วย เพราะผิวมันค่อนข้างลื่น ล้างหรือแช่พวกเบกกิ้งโซดานะครับ ด่างทับทิมพวกนี้ก็จะสามารถเอาสารเคมีออกได้ ดังนั้น แปด สิ่งนี้นะครับ ถ้าคุณกินเป็นประจำคุณจะได้วิตามินซีจากหลาย ๆ แหล่งที่ไม่ทำให้น้ำตาลเกินความจำเป็น เราก็จะเป็นคนผิวใส แล้ววิตามินซีเรารู้อยู่แล้วครับ มันควบคุมความมันบนใบหน้า มันกระตุ้นคอลลาเจน ถ้าเราทาน หกสิบ มิลลิกรัมต่อวัน คุณจะไม่ขาด ถ้าทาน ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อวัน เราจะได้ผิวที่สวยใส แล้วก็กระตุ้นคอลลาเจน แล้วก็แถมอาจจะช่วยนะครับ เรื่องควบคุมความมันบนใบหน้าด้วย ถ้าใครลองทานก็จะรู้นะครับ หลายคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ ถ้าเราไม่มีเวลาที่จะมานั่งกินผักผลไม้แบบนี้เยอะๆทำยังไง ผมก็แนะนำว่ากินอาหารเสริมก็ได้ แต่หลายคนก็จะกังวลว่ากินวิตามินซีจะเป็นนิ่วไหม กินวิตามินซีจะทำให้เป็นทำให้ระคายเคืองท้องไหม ผมแนะนำง่ายๆครับ กินวิตามินซีวันหนึ่งถ้ากลัวว่าจะเยอะเกินไปแนะนำให้เริ่มจากวันละ ห้าร้อย มิลลิกรัม ถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัม ก็น่าจะเพียงพอ เพราะว่ามันมีงานวิจัยหลักๆ ก็คือถ้าทานเกินกว่า สองพัน มิลลิกรัมต่อวัน ถึงจะกระตุ้นการเกิดนิ่ว ถ้าทานหลายๆเม็ดต่อวันตอนท้องว่างถึงจะกระตุ้นโรคกระเพาะ ดังนั้นถ้ากินให้สบายใจก็กินอาจเช้า หนึ่ง เม็ดพร้อมอาหาร เย็น หนึ่ง เม็ดพร้อมอาหารจะได้ไม่มีผลข้างเคียงและแถมทำให้ผิวสวยขึ้นด้วย สำหรับใครก็ตามนะครับที่ไม่รู้จะไปหาอาหารเสริมจากที่ไหนนะ ผมแนะนำนะ เดี๋ยวนี้ในอินเทอร์เน็ตก็มี คุณไปร้านขายยาก็มีมากมายนะครับเลือกที่มันเขียนว่าสกัดจากธรรมชาติ คุณจะกินอย่างสบายใจ แต่ถ้าอยากดูว่า เอ๊ะ คลินิกผมเนี่ยใช้ยี่ห้ออะไรอยู่นะครับ ก็สามารถพิมพ์คำว่าวิตามิน แล้วก็เดี๋ยวหุ่นยนต์ผมเนี่ยจะส่งลิงก์ให้ดู คุณดูเสร็จปุ๊บ อ๋อ ยี่ห้อนี้พอจะหาซื้อได้นะครับ ก็สามารถหาซื้อนะครับ ตามร้านขายยาทั่วไปในประเทศไทยได้ครับ รักทุกคนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ